สวัสดีค่ะ ฉันชื่อมะม่วง และตอนนี้ฉันกำลังกินข้าวอยู่ข้างทาง ถ้าหากพวกคุณกำลังสงสัยว่าทำไมฉันถึงมานั่งกินข้าวอยู่ข้างทางข้างถนนแบบนี้แล้วก็ ฉันจะเริ่มเล่าเรื่องราวชีวิตที่แสนจะบัดซบของตัวเองแบบสั้นๆให้พวกคุณฟังก็แล้วกันค่ะ ก่อนหน้านี้ฉันเคยทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่ในบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้าชื่อดัง ที่ฉันไม่เคยคาดคิดเลยว่าวันหนึ่งบริษัทจะเจ๊งซะได้ ฉันจึงตกงาน แต่ก็ได้เงินชดเชยมาจำนวนหนึ่ง ก่อนที่หลังจากนั้นในวันที่ฉันตกงาน ฉันจะเปิดประตูเข้าไปในห้องเช่าและพบว่าแฟนของตัวเองที่อยู่ด้วยกันและคบกันมานานหลายปีได้สวมเขาให้กับฉันในระหว่างที่ฉันออกไปทำงานทุกวัน เขาแอบพาผู้หญิงชู้มานอนกกบนเตียงที่นอนกับฉันทุกคืน แถมหนำซ้ำ พอฉันจับได้ แฟนของฉันดันไล่ตะเพิดฉันออกมาจากห้องพักของเขา ทั้งที่ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยสักนิด ให้ตายสิ ทำไมชีวิตของฉันมันช่างซวยอะไรได้แบบนี้กันนะ ทั้งตกงาน ทั้งมาจับได้ว่าแฟนนอกใจ แถมหนำซ้ำยังโดนไล่ตะเพิดออกจากห้องอีกตอนนี้ฉันเลยไปเช่าห้องเล็กๆอยู่ และพยายามเดินหางานทั้งวัน แต่งานช่วงนี้ช่างหายาก ฉันก็เลยรู้สึกเหนื่อยมากเลย มานั่งกินข้าวอยู่ที่ข้างถนนด้วยความเหนื่อยล้าแบบนี้นั่นล่ะค่ะ ให้ตายสิ ถ้าตอนนี้มีงานอะไรก็ได้ที่ได้เงินเยอะพอที่จะทำให้ฉันมีเงินลงทุนสักก้อน ไปเปิดร้านหรือทำธุรกิจเล็กๆสักอย่าง ฉันจะยอมตกลงทำทันทีเลยล่ะโดยไม่เลือกงาน แล้วไม่น่าเชื่อว่าจู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาฉัน พร้อมกับเสนองานให้ฉันทำ
คุณทำงานได้ทุกอย่างเลยใช่มั้ยครับ
แน่นอนค่ะ แค่ไม่ใช่งานผิดกฎหมาย ฉันก็พร้อมที่จะทำ ชายคนนั้นยิ้มก่อนที่เขาจะเสนองานเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อหรือร้านขายของชำให้แก่ฉัน โดยเขาบอกว่ามีที่พักเป็นห้องหลังร้านให้ฟรี พร้อมอาหาร3มื้อ ส่วนเงินจะจ่ายให้ทุกๆ7วัน เมื่อฉันทำงานครบ7วันจะได้เงินทันที 30,000 บาท แน่นอนว่าเงินจำนวนนั้นทำให้ฉันสนใจขึ้นมา พนักงานสะดวกซื้อทำงาน7วันได้ 30,000 เลยเหรอ ถ้าเดือนหนึ่งก็จะได้เป็นแสนเลยนะ พอให้ฉันมีเงินสักก้อนไปทำธุรกิจเล็กๆอะไรสักอย่างได้เลยล่ะ ฉันคิดในใจ แน่นอนว่าเมื่อโอกาสดีๆมาหา ฉันรีบตอบตกลงรับงานไปทันที ก่อนที่ชายคนนี้จะบอกกับฉันเพิ่มว่าที่ให้เงินเยอะเพราะร้านสะดวกซื้อที่ว่าตั้งอยู่ในป่านะ และฉันจะต้องทำงานอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนั้นกลางป่าคนเดียว แถมชายคนนั้นยังบอกกับฉันอีกว่า คุณต้องเป็นคนใจแข็งพอที่จะทำตามกฎของร้านอย่างเคร่งครัดด้วยนะ ตอนแรกฉันก็คิดว่ามันจะเป็นเรื่องง่ายๆ แต่พอรู้ว่าร้านขายของตั้งอยู่ในป่าลึกมาก เมื่อในวันต่อมาฉันมายังสถานที่จริงกับชายคนที่เจอเมื่อวาน ฉันมองด้วยความสงสัยพลางคิดว่าในป่าแบบนี้จะมีลูกค้ามาใช้บริการเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แถมให้เงินเดือนซะสูงลิ่วเชียว แถมนี่มันดูเงียบดูไม่ค่อยจะมีคนผ่านไปผ่านมาด้วยซ้ำ แถวนี้มันมีหมู่บ้านมีคนอาศัยอยู่ด้วยงั้นเหรอที่จะมาซื้อของจากร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ หลังจากนั้นชายคนที่พาฉันมา ก็พาฉันเดินสำรวจภายในร้านก่อนที่เขาจะบอกฉันถึงสิ่งที่จะต้องทำ ฉันเพียงแค่ต้องเช็คสต็อกเติมสินค้า คิดเงินรับเงินจากค้า ทำความสะอาดร้านและเปิดปิดร้าน ซึ่งเวลาเปิดปิดร้านคือเวลา 1 ทุ่มครึ่งถึงตี 4 ยิ่งเวลาเปิดปิดร้านยิ่งชวนแปลกใจ ขนาดกลางวันแสกๆแบบนี้ ยังไม่เห็นจะมีใครผ่านไปผ่านมาให้เห็นเลยสักคน แล้วกลางดึกแบบนั้นจะมีลูกค้าผ่านมาซื้อของจริงๆหรอ ฉันก็ได้แต่สงสัยในใจแต่ก็ไม่กล้าถาม เพราะกลัวจะเสียงานนี้ไป เพราะงานนี้มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตของฉันได้เลยล่ะ ตอนนี้คุณไปเก็บของและพักผ่อนที่ห้องหลังร้านได้เลยนะ เดี๋ยวประมาณทุ่มครึ่งจะมีคนมาส่งนม พร้อมกับกฎที่คุณจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดในการเป็นพนักงานที่ร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ หลังจากนั้นชายคนนั้นก็จากไปเหลือเพียงฉันที่เข้ามาภายในร้านและล็อกประตูเอาไว้ ชายคนเมื่อกี้นี้ย้ำเตือนฉันว่าฉันควรจะล็อกประตูทุกครั้งที่อยู่ภายในร้านหรือออกจากร้าน ประตูร้านเป็นแบบเปิดปิดอัตโนมัติอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์จะมีปุ่มให้กดอยู่ตรงแถวบริเวณคิดเงิน ส่วนเวลาจะออกจากร้านประตูร้านจะล็อกอัตโนมัติ เวลาเข้าฉันก็แค่สแกนหน้าที่หน้าร้านก่อนเข้า ใครจะไปคิดล่ะว่าร้านสะดวกซื้อกลางป่ากลางเขาแบบนี้จะมีการเปิดปิดระบบเปิดปิดที่ทันสมัยได้ขนาดนี้ ฉันนำเอากระเป๋าเดินทางใบเดียวที่ฉันพกมาเข้ามาเก็บในห้องพักพนักงานหลังร้าน ห้องพักเป็นห้องเล็กๆที่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เยอะแต่มีแอร์ให้สามารถเปิดได้ตลอด ชายคนที่พาฉันมาส่งบอกไว้ว่าเพราะอากาศช่วงกลางวันของที่นี่จะค่อนข้างร้อนเนื่องจากภายในห้องไม่มีหน้าต่างระบายอากาศ ชายคนนั้นบอกกับฉันว่าเจ้าของร้านแห่งนี้ต้องการให้พนักงานนอนหลับพักผ่อนได้อย่างสงบโดยที่ไม่มีอะไรมารบกวน เขาเลยไม่สร้างหน้าต่างเอาไว้ภายในห้องนอนลูกจ้าง ตอนชายคนนั้นพูด ฉันก็คิดแปลกใจอยู่เหมือนกันนะว่าจะมีอะไรมากวนตอนนอนด้วยหรอ แต่ฉันก็ไม่กล้าถาม ฉันไม่อยากจะทำตัวเรื่องมากถามนั่นถามนี่เยอะแยะไปหมด เพราะสำหรับฉันแค่ตอนนี้มีที่ให้ซุกหัวนอนและมีอาหารให้ครบวันละ3มื้อฉันก็รู้สึกดีใจมากแล้ว เวลา 1 ทุ่มครึ่ง ชายชื่อปีเตอร์ก็ได้นำลังนมมาส่งฉันที่หน้าร้านและแนะนำตัวกับฉัน และบอกกับฉันว่าทุกวันเวลาทุ่มครึ่งเขาจะนำอาหาร3มื้อและนมมาส่งให้กับฉัน ให้ฉันนำอาหารที่เหลือไปแช่ตู้เอาไว้ แล้วค่อยนำมาอุ่นกิน ก่อนไปเขาได้ย้ำบอกกับฉันว่า อย่าลืมอ่านกฎดีๆ และทำตามกฎอย่างเคร่งครัดนะ ถ้าฉันอยากที่จะมีชีวิตรอดออกจากร้านสะดวกซื้อแห่งนี้แต่ละค่ำคืน และเขายังเตือนฉันอีกว่า หลังพระอาทิตย์ตกดินไม่ควรก้าวเท้าออกไปนอกร้าน เพราะนอกร้านนั้นมันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะอันตรายสำหรับผู้หญิงตัวคนเดียวอย่างฉันในยามค่ำคืน เขาพูดก่อนที่จะรีบร้อนออกไป เขาบอกว่าฉันไม่ควร เขาบอกว่าเขาเองก็ไม่ควรอยู่ที่นี่นานในเวลากลางคืนเช่นเดียวกัน สรุปแล้วนี่ฉันกำลังมาทำงานที่มันอันตรายขนาดนั้นเลยงั้นหรอ ฉันเก็บลังนมและอาหาร3มื้อที่ตัวเองจะต้องกินในวันนี้และวันพรุ่งนี้เข้าตู้ภายในร้านก่อนที่ฉันจะอ่านกฎที่มากับลังนมด้วย กฎในการเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ กฎข้อที่1 หลังเวลา 2 ทุ่มห้ามออกจากร้านแห่งนี้เป็นอันขาดจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น กฎข้อที่2 ลูกค้าคนแรกมักจะเป็นชายอ้วนเสมอ ถ้าพบเขาให้กดเปิดประตูให้เขาเข้ามาได้เลย เขาคือลูกค้าที่ชอบเลือกของนานเป็นพิเศษ ปล่อยให้เขาเลือกสินค้าอย่าไปรบกวนเขาเป็นอันขาด กฎข้อที่3 ลูกค้าสวมหมวกสีดำท่าทางแปลกๆ ถ้าเขามายืนอยู่ตรงหน้าร้านแล้วก็ห้ามเปิดประตูให้เขาเข้ามาภายในร้านเป็นอันขาด แต่ให้ไปชงอเมริกาโน่เย็นไม่ใส่น้ำตาลให้เขา และส่งให้ทางช่องส่งสินค้าเล็กๆแทน แนะนำว่าอย่าไปสบตาเขาเป็นอันขาด กฎข้อที่ 4 จะมีลูกค้าประหลาดคนหนึ่งมาเคาะกระจกร้าน ถ้าคุณคิดว่าเขาประหลาดก็อย่าเปิดประตูให้เขาเข้ามาภายในร้านเป็นอันขาด ต่อให้เขาจะทำท่าทางน่ารำคาญหรือน่าหงุดหงิดใจแค่ไหนก็ตามทีกฎข้อที่ 5 เวลาตี 3จะมีเด็กมาขอซื้อลูกอม อย่าเผลอไปคุยด้วยหรือส่งลูกอมหรือขนมใดๆให้เด็กคนนั้นเป็นอันขาด นอกจากไล่ไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าเด็กนั้นไม่ยอมไปแล้วก็ให้นำถังน้ำไปสาดไล่ไปได้เลย กฎข้อที่ 6 พอใกล้ถึงเวลาปิดร้านให้เตรียมต้อนรับลูกค้าคนพิเศษให้ดี เขามีลักษณะที่ดูโดดเด่นกว่าใคร ต้อนรับเขาให้ดี และเปิดประตูให้กับเขาเข้ามาภายในร้าน และคุณต้องจัดเตรียมของตามที่เขาสั่งให้ครบ ห้ามขาดเป็นอันขาด กฎข้อที่ 7 ใกล้ถึงเวลาปิดร้านแล้ว รีบเก็บกวาดร้านและกลับเข้าไปในห้องพัก ไม่ว่าคุณจะได้ยินเสียงอะไรหลังจากนั้น ในช่วงเวลาตี 5:30 ถึง 6 โมงเช้าก็อย่าเปิดประตูออกไปดูเด็ดขาด แม้ว่ามันจะมีเสียงอะไรแปลกที่ชวนสงสัยแค่ไหนก็ตามที สุดท้ายนี้เราขอให้คุณโชคดีในการทำงานในร้านสะดวกซื้อแห่งนี้ไปนานๆ สุดท้ายนี้ลูกค้าคนอื่นนอกเหนือจากที่กล่าวมาแนะนำให้รับออเดอร์สินค้าและส่งสินค้าให้ผ่านช่องรับพัสดุ อย่าเปิดประตูให้พวกเขาเข้ามาภายในร้านจะดีที่สุดถ้าคุณไม่อยากจะโดนฆ่าตาย ไอ้คำทิ้งท้ายสุดท้ายในกฎมันช่างชวนสยองจริงๆ ฆ่าตายอย่างนั้นเหรอ นี่ฉันกำลังทำงานอยู่ในร้านสะดวกซื้อที่ดูแปลกๆเหรอ นี่ถึงเวลาเริ่มงานแล้วด้วย ต่อให้ฉันคิดที่จะถอนตัวในตอนนี้ก็คงจะไม่ทัน เพราะตอนนี้มันก็มืดมากแล้ว ฉันจะออกจากป่าแห่งนี้ยังไงกัน